เอ็มอภินันท์รถเกือบตกเขาที่ญี่ปุ่น ระทึกติดอยู่กลางป่ากับครอบครัวแทบกุมขมับลั่นเสียใจประกันห่วงรถมากกว่าคนเจ็บ ชีวิต ทริปญี่ปุ่นกับครอบครัวที่แสนจะระทึกสำหรับครอบครัวของเอ็มอภินันท์ประเสริฐวัฒนกุลที่เดินทางไปเที่ยวต่างแดนเช่ารถขับชมวิว แต่แล้วเกิดเจอเรื่องราวไม่คาดคิดด้วยสภาพอากาศที่ควบคุมไม่ได้หิมะตกหนัก จึงทำให้รถเสียหลักต้องจอดรถกลางทาง โดยเอ็มอภินันท์เล่าว่า ขอแอบแชร์ประสบการณ์กับทุกคนนะครับ เมื่อเรามาญี่ปุ่นและเจอสถานการณ์หิมะตกอย่างหนัก จึงทำให้ถนนลื่นรถเสียหลักไถลไปชนราวกันตกที่ขอบถนนรถบุบนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นอะไรมากขับต่อได้สบาย และเราก็ซื้อประกันไว้แล้วด้วย เราเลยไปเที่ยวกันต่อ แต่ว่าพอขากลับหลังจากที่หิมะตกติดต่อกันหลายชั่วโมงหิมะบนถนนก็เริ่มแข็งตัวจากหิมะที่คลุมเต็มถนนเลยกลายเป็นถูกเคลือบไปด้วยแผ่นน้ำแข็งแทน ทีนี้ตาพอขับไปขับมาสักพักรถก็เริ่มควบคุมไม่ได้หมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแล้วก็มาจอดข้างทางของอีกฝั่งแบบพอดีแพ้ข้างทางก็เป็นเหวอีกต่างหาก โชคดีที่รถหยุดเองทั้งๆที่ไม่ได้แตะฟุตบาทเลยไม่งั้นอาจจะตกเขาไปแล้วก็ได้ตอนนั้นนะบทสวดมนต์ต่างๆนี้มาเป็นชุดเลยจ้ะ ทีนี้ก็เลยโทรหากู้ภัย กู้ภัยคุยอังกฤษไม่ได้โทรหาตำรวจสักพักตำรวจก็มาแต่ตอนนั้นตำรวจก็ทำอะไรมากไม่ได้เราต้องโทรหาบริษัทรถเช่าและโทรหาประกันเองดูว่าเขาจะว่ายังไงก็โทรไปเรื่อย จากที่คิดว่าไม่มีอะไรมากแค่เอารถมาลากหรือยกไปหรือหาโซ่มาใส่ล้อให้แค่นั้นก็จบที่ไหนได้มันไปวุ่นตรงที่ว่ารถมันมีรอยชนเขาเลยไม่เชื่อว่าเราจะไม่มีคู่กรณีคงจะกลัวว่าเราจะชนแล้วหนีมาอะไรประมาณนั้นตามมั้งเราก็พยายามบอกว่าเรื่องนั้นแน่เอาไว้ก่อนไหมพาพวกเราที่ติดอยู่กลางป่ากลางเขาหิมะล้อมรอบตัวออกไปก่อนได้ไหมค่อยไปเคลียร์กันอีกทีข้างล่างในเมืองก็ได้ ในระหว่างรอประกันทำเรื่องตำรวจก็ช่วยเรียกรถลากมาให้ก่อนรถลากมามองมองดูแล้วก็กลับไปสักพักประกันโทรมาบอกว่ารถลากบอกว่าลากไม่ได้เพราะหิมะเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นพวกเราต้องหาทางเอารถกลับไปเองเราก็เลยขอกลับลงไปกับตำรวจแล้วทิ้งรถไว้ได้ไหมประกันก็ไม่ยอม นางบอกว่ารถตำรวจไม่ใช่แท็กซี่และสถานีตำรวจไม่ใช่โรงแรม เฮ้ยยอยอยอไม่ได้จะไปนอนที่นั่นสักหน่อยเรามีที่พักแล้วพูดเท่าไหร่ก็ไม่ยอมฟังพูดซ้ำๆอยู่อย่างเดียวว่าเราต้องเฝ้ารถไปเรื่อยๆทั้งคืนจนกว่าหิมะจะละลายแล้วค่อยเอารถไปคืนบอกว่าเรามีเด็กเล็กนางก็ไม่ยอม โอ้ยยอยอยอนี่มันกลางป่าหิมะตกและอุณหภูมิศูนย์องศานะเฟดี พอประกันพูดว่าต้องเฝ้ารถทั้งคืนจบปุ๊บสาวน้อยทั้งสองของเราก็ร้องไห้จ้าเลยเด็กๆก็กล่าวว่าตานักก็แน่สินั่งรออยู่บนรถมาสามชั่วโมงจากสว่างยันมืดแถมอยู่กลางป่ากลางเขาแบบนี้สุดท้ายตำรวจก็เห็นใจยอมพาพวกเราลงมาส่งในเมืองซึ่งดูเหมือน จะหักหน้าเจ๊ประกันคนนั้นด้วยเพราะตอนหลังนางโทรกลับมาบ่นว่าดีนะที่ตำรวจช่วยเราทั้งๆที่ไม่ควรต้องช่วย เราต้องขอบคุณตำรวจให้มากๆนะจ้าแม่คุณนะนอนนอนเนนเราตาซาบซึ้งในความช่วยเหลือของคุณตำรวจมากๆอยู่แล้วมาอยู่ด้วยตลอด สามถึงสี่ ชั่วโมงไม่ไปไหนเลยคุยกันก็ไม่รู้เรื่องก็พยายามกันสุดชีวิตดีที่ระหว่างนั้นยังมีเซนเซปามพอมินสทิงคอยช่วยเป็นล่ามข้ามประเทศให้ไม่งั้นคงวุ่นกว่านี้อีกหลายเท่า สรุปความช่วยเหลือทั้งหมดนี้มันควร จะเกิดขึ้นทันทีที่ตำรวจมาถึงด้วยซ้ำเรื่องมันจะจบภายในครึ่งชั่วโมงแรกเลยและถ้าเจ๊ประกันไม่ห่วงรถมากกว่าห่วงคนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะเห็นว่ารถคันหนึ่งมันมีค่ามากกว่าชีวิตคนเจ็ดคนแอบเสียความรู้สึกมากมาย ด้านคนบันเทิงรวมถึงชาวโซเชียลต่างเห็นใจอ่านไปลุ้นไปบางคนที่เคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกัน ก็ได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ของตนเองอีกทั้งคอมเมนต์ให้กำลังใจเข้าใจเลยพระคุ้มครองให้ทุกคนปลอดภัยนะคะหิมะถ้ากลายเป็นน้ำแข็งนี่ลื่นสุดๆเดินยังต้องระวังค่อยๆย่องเอาถ้าหยียังเป็นหิมะก็จะเดินได้แบบนุ่มๆคนไม่เป็นอะไรก็ดีมากแล้วค่ะเจ้ประกันทำให้ความน่ารักของคนญี่ปุ่นในสายตาเราลดลงไปเลยมาคืออออไม่เป็นไรคือโชคดีมากแล้ว